สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Chase Center นะคะ ตอนนี้ค่ะเราทั้งสองคนเนี่ยก็อยู่กันที่ Chase Center เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้วคะเนี่ยมิเน่
ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งครับ
ค่ะ เกือบเที่ยงแล้วนะคะ เราเนี่ยมาก่อนค่ะ เพื่อรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เนี่ยก็เลยอยู่กันที่ Chase Center เลยค่ะ จะได้ทำการเตรียมตัวให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
ก่อนอื่นเนี่ยนะครับพวกเราสองคนเนี่ยต้องขอขอบคุณ True Vision จริงๆนะครับ
ใช่ค่ะขอบคุณอีกครั้งนึงค่ะ
ขอบคุณนะครับ True Vision คือ Official Broadcaster นะครับแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย
อ่าฮะ
สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ทาง True Vision เนี่ยเขาเน้นเลยนะครับว่าทำเพื่อแฟนบาส เอ็น บี เอชาวไทยทุกคนครับ
ใช่ค่ะ และก็มากไปกว่านั้นนะคะ ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยค่ะที่ให้การติดตามการสนับสนุนเราในทุกๆช่องทางเลยนะคะ เพราะว่าถ้าหากไม่มีเพื่อนๆทุกคนค่ะโอ้จะไม่มีเราทั้งสองคนในวันนี้ส่งแรงกำลังใจค่ะมาให้เราทั้งสองคนค่ะ
ถูกต้อง
และตอนนี้นะคะที่ Chase Center นะคะทางด้านขวามือของตูนนะคะ ก็จะเป็นทางเข้าค่ะ แล้วก็
ใช่ครับ
ทางด้านหลังเนี่ยค่ะของเราทั้งสองคนนะคะ ก็มีทางสำนักข่าวของอเมริกาค่ะบ้านเขาอย่าง อี เอส พี เอ็น นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็มาทำการอัดรายการแล้วเมื่อกี้เราได้เห็นมาริกาแอนดรูด้วยค่ะได้เห็นริชาร์ดเจฟเฟอร์สัน
ถูกต้อง ริชาร์ดเจฟเฟอร์สันโอ้โหตัวใหญ่มาก
โอ้
เห็นตัวใกล้ๆนี่คือแบบแอดมินตัวแค่หน้าอกเองอะ
ค่ะ แล้วรอบนี้นะคะ เราเริ่มเราเริ่มสังเกตเห็นเลยค่ะว่าแฟนๆ ของทาง Golden State Warriors เริ่มมากันไวมากถือว่าไวมากนะคะ
ถูกต้องครับ
วันนี้เกมมีกี่โมงนะคะมิเน่
หกโมงเย็นตามเวลาของบ้านเขานะครับก็จะประมาณแปดโมงเช้าของบ้านเราเนี่ยแหละที่เรายืนอยู่ตรงนี้ตอนเย็นคือจะแน่นแพ็คไปหมดเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ นี่ยังไม่เที่ยงเลยนะคะ แฟนๆ เนี่ยก็เริ่มมากันแล้วค่ะ เข้าใจว่าพวกเขาเนี่ยคงตื่นเต้นมาก เพราะว่าครั้งนี้ค่ะเป็นการจัด เอ็น บี เอ Finals ครั้งแรกที่ Chase Center เลยนะคะ
ถูกต้อง
เดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะ เราก็จะเก็บบรรยากาศก่อนเกมเนี่ยไปฝากเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ของทาง ยี่สิบสาม Mania แล้วก็ True Vision ค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่เกม เราจะเข้าสู่เกมในฐานะมีเดียนะคะ ไปประมาณบ่ายสองโมงค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปรายงานกันอีกทีนึงในสนามนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง โอ้โหแต่ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยค่ะเอ็มมิเน่ขนาดอยู่นอกสนามยังตื่นเต้นขนาดนี้เลยค่ะ
ตื่นเต้นมากครับ
คิดไม่ออกเลยว่าถ้าในสนามเนี่ยจะขนาดไหนคะเนี่ย
วันนี้มันบรรยากาศใหญ่จริงๆเนาะ เอ็น บี เอ Finals
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ข้างในสนาม Chase Center ไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ครับ
ด้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นการเตรียมงานของสื่อต่างๆ ค่ะ ที่มาทำการอัดรายการนะคะ แล้วก็เตรียมเซตไฟเซตอะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวตูนเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ เกี่ยวกับรายละเอียดของสนาม Chase Center นิดนึงก่อนนะคะ Chase Center เนี่ยค่ะสามารถจุคนดูได้ หนึ่งหมื่นแปดพันหกสิบสี่ ที่นั่งนะคะ แล้วก็เริ่มตอกเสาเข็มครั้งแรกเลยค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เดือนมกราคมค่ะ เริ่มเปิดใช้งานครั้งแรกนะคะ ปี สองพันสิบเก้า เดือนกันยายนนะคะ แล้ววันนี้แน่นอนค่ะเพื่อนๆทราบกันดีเป็น เอ็น บี เอ Finals เกมแรกค่ะใน Chase Center นะคะ ระหว่าง Golden State Warriors กับ Boston Celtics ค่ะสำหรับ Golden State Warriors นะคะนี่เป็นครั้งที่ หก ในรอบ แปด ปีค่ะ ที่เขาสามารถเข้าสู่ เอ็น บี เอ Finals ในขณะที่ Boston Celtics นะคะนี่คือครั้งแรกค่ะ ในรอบ สิบสอง ปีเลยนะคะ
อืม
ครั้งสุดท้ายเนี่ยค่ะตั้งแต่ปี สองพันสิบ เลยนะคะ
วันนี้อยากจะให้เพื่อนๆดูสนามนะครับรอบๆเนี่ยเขาจะวางเสื้อเลยเป็นธีมสี
อือหือ ค่ะ
สีทองเนอะ
ใช่ ค่ะ
Gold Blood สองพัพันยี่สิบสอง
อืม
เอ็น บี เอ Finals เนี่ยแหละครับ สองทีมนี้เนี่ยมีความพิเศษนิดนึงนะครับ เพราะว่าก่อตั้งมาตั้งแต่ที่ เอ็น บี เอ เนี่ย
อือฮึ
เริ่มมีมาเลย ในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด สาม ทีมเท่านั้นที่ทาง เอ็น บี เอเนี่ยเขาร่วมฉลองแล้วก็มีชุด
ค่ะ
Classic Edition สอง จาก สาม ทีมก็คือคู่ชิง เอ็น บี เอ Finals ปีนี้เนี่ยนะครับ
อืม
Golden State Warriors กับ Boston Celtics ถือว่าเป็นทีมที่ลงตัวมาก ๆ เลยปีนี้ต้องสนุกแน่
จริงค่ะ
ๆ เลย
story แบบว่าเต็มที่มาก ๆ เลยนะคะเนื่องจากครั้งนี้เป็นการจัด
อืม
เอ็น บี เอ Finals ครั้งแรกนะคะใน Chase Center ค่ะ แน่นอนเลยค่ะ ค่าตั๋วนะคะ ไม่ธรรมดา เดี๋ยวให้มินเอเล่าให้เราฟังนิดนึงอ่ะ
แพงมากครับ คือด้านบนถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตนะครับ โอ้โห สูงด้านบนด้านนู้นเนี่ย
อือหือ
ถ้าเกิดไม่ใช่ตั๋วนั่งด้วยนะครับ เอาเอาเป็นตั๋วยืนเนี่ยแหละ สองหมื่นกว่า แพงมาก แต่ถ้าเกิดด้านล่างตรงนี้เนี่ยแหละครับ
เออ
บางใบนี่เป็นล้านนะครับ แพงมาก
โอเคค่ะ
ตรงที่ตรงที่เรายืนเนี่ย ตรงที่เรายืนเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าหมื่น up
โอ้โห
ห้าถึงแปดหมื่น อยู่โซนหลังแป้นนี่ก็ถือว่าแพงมากแล้ว
ค่ะ
ถ้าเกิดโซนด้านข้างตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงเลยครับ แปดหมื่นถึงแสนห้า
อืม เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ ก็จะเป็นการเตรียมตัวของนักกีฬาลงมา practice เนาะเดี๋ยวพวกเราเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ
ก็จะไปอยู่ที่ Media Seat แล้วเดี๋ยวจะมารายงานให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าการ practice เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ status ของนักกีฬาต่างๆเนี่ยคืออย่างไรค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ไปกันค่ะ และในช่วงการซ้อมก่อนที่จะเข้าเกมวันนี้นะคะ ทางฝั่งของ Golden State Warriors ค่ะ พวกเราเนี่ยได้เห็นทั้งอังเดร อิกูดาล่านะคะ ร่วมลงมาทำการซ้อมนะคะ แล้วก็สเตฟานเคอรีนะคะ รวมไปถึงเราได้เห็นแอนดรูว์วิกกินส์ค่ะ ร่วมแบบว่าบีบแผนอยู่ข้างสนาม ในฝั่งของ Boston Celtics เนี่ยนะคะ ก็ได้เห็นอัลฮอร์ฟอร์ดค่ะ แล้วก็เจเรนบราวน์นะคะซ้อมยิงอยู่กลางสนามเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ แล้ววันนี้นะคะก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขันค่ะ เราได้มีโอกาสไปร่วมงานนะคะ ไปฟังการสัมภาษณ์ของโค้ชของทั้งสองทีมเลยค่ะ ทั้งโค้ชสตีฟเคอร์ของ Golden State Warriors ค่ะ แล้วก็โค้ชอิเมอุโดกานะคะของทาง Boston Celtics ค่ะ หลังจากนั้นค่ะก็มีการ address นะคะของอดัมซิลเวอร์ค่ะ พูดเกี่ยวกับ เอ็น บี เอ Finals ในปี สองพันยี่สิบสอง นี่แหละค่ะ รวมไปถึงการตอบคำถามต่างๆนะคะ ข้อมูลนะคะเราจะไปอัปเดตทุกคนได้รับฟังกันอีกทีหนึ่งในคลิปอัปเดต เอ็น บี เอ นะคะสำหรับเกมแข่งขันในวันนี้นะคะ เต็มไปด้วย energy เต็มสนามเลยนะคะ ผู้คนวันนี้ค่ะแฟนๆเนี่ยมาเชียร์กันอย่างคับคั่งไม่ใช่แค่แฟนของ Golden State Warriors เท่านั้นนะคะ แฟนของ Boston Celtics เนี่ยก็เข้ามาเยอะพอสมควรเลยค่ะ เพราะว่าเราได้ยินเสียงเชียร์ทีม Boston Celtics ด้วย เปิดเกมมาทั้งสองทีมเนี่ยคงใช้ผู้เล่น ห้า ตัวแรกชุดเดิมนะคะ ตั้งแต่เริ่มเกมเลยค่ะต่อสู้กันด้วยปืนยาว Golden State Warriors ได้ทั้ง Stephen Curry Klay Thompson แล้วก็ Andrew Wiggins นะคะช่วยเสริมการทำแต้มในขณะที่ Boston Celtics ค่ะพวกเขาได้การยิงวงนอกจากมาคัส สมาร์ทเจสันเททัมค่ะรวมถึงการข้ามในของเจเรนบราวน์นะคะในส่วนของ Golden State Warriors ค่ะนอกจากจะได้เกมบุกที่ดีของเคลย์ทอมสันแล้วนะคะยังได้เกมรับที่ดีของเคลย์อีกด้วยค่ะไล่ตามประกบเจเรนบราวน์ทำให้สเตฟานเคอรีเนี่ยเล่นง่ายแล้วก็มีเกมที่ไหลลื่นนะคะเคอรีเนี่ยกดไปถึง ยี่สิบเอ็ด แต้มในช่วง quarter แรกนะคะยิง สาม คะแนนไปอีกถึง หก ลูกทำให้ Golden State Warriors เป็นฝ่ายออกนำไปก่อน พอเข้าสู่ quarter ที่ สอง ค่ะในระหว่างที่เคลย์ทอมสันเนี่ยพักอยู่นะคะ พวกเขาได้การทำแต้มที่ดีค่ะของออตโต้พอร์เตอร์จูเนียร์นะคะแล้วก็อังเดรอิกูดาล่าที่กลับมาจากอาการบาดเจ็บทั้งคู่ค่ะแต่ก็สามารถช่วยทีมทำแต้มนะคะทำให้ Golden State Warriors ยังคงครองการนำค่ะแต่ Boston Celtics เนี่ยค่ะเจอปัญหาการเล่นเกมรับนะคะเพราะว่าจะประกบผู้เล่นคนไหนของ Warriors ก็วิ่งกันทั่วทั้งสนามนะคะแล้วก็พร้อมจะส่องยิง สาม คะแนนกันตลอด Boston Celtics พวกเขาไม่ยอมนะคะพวกเขาก็ได้การยิงวงนอกค่ะของทั้งมาคัสสมาร์ทนะคะ ไล่ตีแต้มขึ้นมาค่ะ ตีเสมอแล้วก็ขึ้นนำเฉยเลยนะคะ จบครึ่งแรกค่ะเป็นบอสตันเซลติกส์ที่นำอยู่ สอง แต้มพอเข้าสู่ครึ่งหลังค่ะสเตฟานเคอรีเนี่ยเริ่มทำแต้มระยะกลางนะคะ แล้วก็ยิง สาม คะแนนลูกที่ เจ็ด ค่ะร่วมกับเคลย์ทอมสันแล้วก็แอนดรูว์วิกกินส์นะคะ Golden State Warriors จะกลับมานำอีกครั้งหนึงค่ะ พวกเขาได้การ rebound เกมบุกที่ดีของคาวอนลูนี่ค่ะทำให้ Warriors เนี่ยมีโอกาสทำแต้มได้มากขึ้นค่ะ แล้วก็นำห่างออกไปถึง สอง หลักนะคะ quarter ที่สามเนี่ยเป็น quarter ของ Golden State Warriors ค่ะ Boston Celtics เจอปัญหานะคะ เกมบุกของเจสันเททัมเนี่ยไม่ทำงาน แต่พวกเขาเนี่ยก็สามารถออกตัวได้ดีในช่วง quarter ที่ สี่ นะคะ run ไปก่อน เจ็ด ต่อ ศูนย์ ค่ะ กลับเข้าสู่เกมเหลือตามไปแค่หลักเดียวเท่านั้นนะคะ เจเรนบราวน์เนี่ยยิง สาม ข้ามในร่วมกับเดริกไวท์ค่ะ ไล่อัด Golden State Warriors เป็นชุดเลยนะคะ run ชุดใหญ่ ยี่สิบ ต่อ เก้า กลับมานำเฉยเลยค่ะ แล้วก็ครองเกม เกมบุกของ Warriors ค่ะอยู่ๆก็พังไปเลยค่ะ เกมของ Boston Celtics นะคะเดินหน้ายิงเอายิงเอาค่ะ เล่นเอาแฟนๆเนี่ยช็อกทั้งสนาม เดินคอตกกลับบ้านไปก่อนที่เกมจะจบด้วยนะคะ และผลงานของผู้เล่นในทีม Golden State Warriors ได้ Stephen Curry สามสิบสี่ แต้ม ห้า rebound ห้า assist สาม steal ยิง สาม ไป เจ็ด ลูกแต่ช่วงท้ายนี่หายไปเลยค่ะ Andrew Wiggins ยี่สิบห้า แต้ม ห้า rebound ช่วย Curry ทำแต้มเต็มที่แล้วแต่ก็ไม่ไหวค่ะ Boston Celtics ได้ Al Horford ยี่สิบหก แต้ม หก rebound สาม assist ยิง สาม แข่งกับ Curry สุดๆ ไปเลยนะคะ เจเรนบราวน์ยี่สิบสี่ แต้ม เจ็ด rebound ห้า assist นี่ก็ข้ามดีเหลือเกินค่ะ จบเกม Boston Celtics ได้บี้อัด Golden State Warriors ค่ะบ้าน หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อ หนึ่งร้อยแปด ขึ้นนำซีรีส์ หนึ่ง ต่อ ศูนย์
สำหรับเกมการแข่งขันวันนี้ของ Golden State Warrior นะครับต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าพวกเขาเสียดายพวกเขาพลาดมากๆเลยนะครับที่แพ้การแข่งขันในวันนี้เพราะวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสอย่างยิ่งเลยนะครับที่ขึ้นนำซีรีส์เป็นการครองซีรีส์ได้ก่อนถ้าเกิดพวกเขาเป็นฝ่ายขึ้นนำได้แต่สุดท้ายแล้วพลาดทั้งๆที่วันนี้เนี่ยสเตฟเฟนเคอรีเปิดเกมได้เป็นอย่างดีมากๆเลยนะครับและในช่วง quarter ที่สามเนี่ยพวกเขาก็นำถึงสองหลักด้วยแต่มาพังในช่วง quarter ที่สี่เนี่ยแหละครับสเตฟเฟนเคอรีเนี่ยออกตัวในเกมการแข่งขันวันนี้เนี่ยเหมือนบอกให้ทั้งโลกรู้เลยนะครับว่าเขาต้องการคว้า Finals เอ็ม วี พี ให้จงได้ไม่ว่าจะเป็นการยิงสามคะแนนการข้ามเข้าไปทำแต้มนะครับเฉพาะใน quarter แรกเนี่ยยิงสามคะแนนลงไปถึงหกลูกเลยนะครับและการยิงสามคะแนนลงไปถึงหกลูกใน quarter แรกแบบนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นการยิงลงใน quarter แรกมากที่สุดนะครับในบรรดาผู้เล่นตั้งแต่ปี สองพัน มาเลยนะครับแต่น่าเสียดายที่ในช่วง quarter ที่สองเนี่ยตัวของสเตฟเฟนเคอรีไม่มีสักแต้มเลยนะครับแล้วเขามาเจอปัญหาการฟาวล์พอเจอปัญหาการฟาวล์ครั้งที่สามปุ๊บเนี่ยก็เลยต้องออกไปเบรกยาวๆเลยพอกลับมาในช่วง quarter ที่สาม quarter ที่สี่เนี่ยเกมการเล่นเกมบุกต่างๆของตัวเขาก็ค่อนข้างสะดุดประกอบกับคนอื่นๆในทีมเนี่ยก็ไม่สามารถพึ่งพาได้เลยนะครับเหมือนกับสเตฟเฟนเคอรีเนี่ยเขาเล่นไปแล้วมองหาคนมาช่วยไม่ได้เลยมันก็เลยเกิดปัญหาอย่างยิ่งวันนี้เคลย์ทอมสันเนี่ยการยิงในภาพรวมทั้งหมดก็ยังไม่ค่อยร้อนแรงเท่าที่ควรนะครับแม้ว่าในการเล่นเกมรับของตัวเขาวันนี้เนี่ยจะพยายามประกบเจเรนบราวน์ได้ค่อนข้างดีมากๆในช่วงครึ่งแรกแต่พอเข้าสู่ครึ่งหลัง quarter สุดท้ายเนี่ยโอ้โหเอาเจเรนบราวน์ไม่อยู่จริงๆนะครับสภาพร่างกายของเจเรนบราวน์เนี่ยพวกเราดูข้างสนามแล้วเนี่ยโอ้โหเต็มไปด้วยความฟิตกล้ามเนื้อนี่คือเป็นมัดๆเลยน่ากลัวมากๆเลยความฟิตของตัวเขาเนี่ยเด้งยิงสามคะแนนเนี่ยนะครับตัวประกบตอนซ้อมเนี่ยยิงเหมือนหลับตาเลยครับยิงโป๊ะโป๊ะยิงลงดีไปหมดเลยแอนดรูว์วิกกินส์เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับในช่วงแรกๆแต่ในช่วงท้ายๆช่วง quarter ที่สาม quarter ที่สี่เนี่ยจังหวะหลายต่อหลายจังหวะครับที่ควรจะยิงลงเนี่ยตัวเขากลับพลาดไป ไม่ต่างกับเดรมอนกรีนเลยนะครับแม้ว่าในภาพรวมทั้งหมดของเดรมอนกรีนในเกมวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการ run play การเล่นเกมรับการบัญชาเกมต่างๆเนี่ยวันนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยแต่ปัญหาคือการยิงของตัวเขาเนี่ยแหละครับการทำแต้มต่างๆไม่ว่าจะเป็นสอง สามคะแนนหรือว่าจะเป็นการยิงลูกโทษแย่ไปหมดเลยนะครับในจุดนี้ตัวของเขาต้องแก้ไขนะครับไม่อย่างนั้นการเล่นเกมบุกของเดรมอนกรีนเนี่ยจะกลายเป็นว่าทางฝั่งของเซลติกส์เนี่ยท้าให้ยิงเลยโหเพราะว่าเห็นเดรมอนกรีนยิงแบบนี้ปุ๊บเนี่ยกล้าปล่อยให้ยิงกล้าตีฟาวให้ยิงลูกโทษก็ยิงไม่ลงแบบนี้ครับเควอนลูนี่ในเกมวันนี้เนี่ยเราเห็นอยู่ช่วงหนึ่งนะครับการ rebound ของตัวเขาเนี่ยถือว่าเป็นจุดสำคัญของเกมเลยนะครับที่ทำให้ Golden State Warrior เนี่ยนำห่างถึงสองหลักการ rebound เกมบุกเนี่ยครับสามารถเปิดจังหวะเปิดโอกาสให้ Golden State Warrior มีโอกาสทำแต้มมากขึ้นมันก็เลยทำให้เกมเนี่ยไหลลื่นค่อยๆนำห่างไปเรื่อยๆนำห่างไปเรื่อยแต่ในช่วง quarter สุดท้ายเนี่ยทุกอย่างหายไปหมดเลยนะครับหันไปดูในส่วนของทัพสำรองวันนี้มาดีมากๆเลยนะครับอังเดร อิกูดาล่านะครับลงสนามทำการแข่งขันในเกมวันนี้เนี่ยก็เลยทำให้ตัวของเขาเนี่ยกลายเป็นนักกีฬาที่ลงใน เอ็น บี เอ Finals ถึงเจ็ดครั้งเลยนะครับถ้าเกิดไม่นับผู้เล่นที่เป็น Lakers หรือว่าจะเป็น Celtics เนี่ยเขาคือนักกีฬาที่ลงสนามทำการแข่งขันใน เอ็น บี เอ Finals มากที่สุดแล้วนะครับมากกว่า Stephen Curry มากกว่า Draymond Green แล้วก็ตัวของเคลย์ทอมสันเนื่องจากตอนที่เขาไปร่วมทีมกับ Miami Heat เนี่ย Miami Heat ก็ได้เข้าชิงนะครับเจอกับ แอล เอ Lakers ใน bubble ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยแหละครับพอลงมาในเกมวันนี้เพื่อนๆลองดูครับราวกับตัวของอังเดร อิกูดาล่าเนี่ยไม่เคยพลาดการลงสนามเลยนะครับการยิงสามคะแนนก็ยิงได้การยิงระยะกลางการเล่นเกมรับแต่พอในช่วงท้ายๆก็หายไปเช่นเดียวกันไม่ต่างกับออตโต้พอร์เตอร์จูเนียร์เลยนะครับที่กลับมาจากการบาดเจ็บที่เท้าซ้ายแล้วก็เท้าขวาทั้งสองข้างเลยเนี่ยวันนี้ยิงสามคะแนนรัวๆเลยครับในช่วงแรกเนี่ยสี่ลูกแรกไม่พลาดเลยนะครับแต่ในช่วงท้ายก็หายไปเช่นเดียวกันครับแต่ปัญหาที่สำคัญที่สุดนั่นคือตัวสำรองทีเด็ดของพวกเขาครับอย่างจอร์แดนพูลเนี่ยแหละในเกมวันนี้เหมือนการเล่นเกมบุกของตัวเขาเนี่ยค่อนข้างสะดุดมากๆเลยนะครับเจอการประกบของ Boston Celtics พอเขาข้ามเข้าไปปุ๊บเนี่ยมีทั้งโรเบิร์ตวิลเลียมมีทั้งแกรนท์วิลเลียมมีทั้งอัลฮอร์เฟิร์ดเนี่ยคอยซ้อนอยู่มันก็เลยทำให้ตัวของจอร์แดนพูลวันนี้เนี่ยโหติดขัดไปหมดเลยแต่ไม่ค่อยเดินเป็นรองทัพสำรองของฝั่งเซลติกส์อย่างเห็นได้ชัดเลยนี่คือสิ่งที่สตีฟเคอร์ควรจะต้องแก้ไขให้ได้อย่างยิ่งเลยนะครับและด้วยการพ่ายแพ้ในวันนี้เนี่ยนะครับก็เลยทำให้เป็นเกมแรกเลยนะครับในการแข่งขันเพลย์ออฟปีนี้ที่ Golden State Warrior แพ้คาบ้านครับแต่หลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับตัวของเดรมอนกรีนเนี่ยที่แม้วันนี้ผลงานของเขาไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเนี่ยแหละเขาก็บอกนะครับว่าทีมของพวกเขาเนี่ยยังมีความมั่นใจอยู่ครับแม้ว่าจะแพ้มาก็ตามแต่สิ่งที่ควรจะต้องแก้ไขเนี่ยคือเขาหลุดโฟกัสทีมของพวกเขาหลุดโฟกัสครับในยามที่ทีมนำห่างถึงสิบห้าแต้มนี่คือจุดที่ทางทีมต้องแก้ไขไม่ควรจะให้เกิดขึ้นอีกแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเนี่ยครับคำถามที่สำคัญที่สุดณเวลานี้เนี่ยนะครับนั่นคือในเกมสองใน Golden State Warriors จะสามารถกลับมาได้ไหมจะตีเสมอซีรีส์ได้หรือเปล่านี่แหละครับคือคำตอบที่แฟนๆของทีมในวันนี้เนี่ยนะครับเข้ามาเต็มความจุเลย หนึ่งหมื่นแปดพันหกสิบสี่ ที่นั่งถือว่าเป็นการขายตั๋วเกลี้ยงหมดเลยนะครับเกมที่ สี่ร้อย ยี่สิบแปด ครับติดต่อกันเลยนะครับของ Golden State Warrior วันนี้น่าสงสารมากๆเลยครับก่อนที่เกมจะจบเนี่ยพอตัวสำรองลงมาปุ๊บเนี่ยพวกเขาก็ค่อยๆเดินทยอยออกไปเลยนะครับส่ายหัวกันบ้างได้แต่โอ้บ่นกันเต็มไปหมดเลยนะครับนี่คือความผิดหวังใน เอ็น บี เอ Finals เรามาหาคำตอบกันต่อว่าในเกมที่ สอง พวกเขาจะสามารถตีเสมอซีรีส์ได้หรือเปล่ามารอชมกันครับหันไปดูในส่วนของ Boston Celtics กันบ้างนะครับในเกมวันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับเลยนะครับว่าพวกเขามาดีมากๆเลยใครจะเชื่อครับว่าใน เอ็น บี เอ Finals ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับของทุกคนในทีม Boston Celtics เลยมีคนเดียวครับที่มีประสบการณ์ในการแข่งขัน เอ็น บี เอ Finals นั่นคือหัวหน้าโค้ชของพวกเขานะครับแต่ไม่ใช่ในฐานะผู้เล่นนะครับเป็นฐานะผู้ช่วยโค้ชในตอนที่เขาอยู่กับ San Antonio Spurs อีเมอูโดก้าเนี่ยนะครับก่อนเกมการแข่งขันเขาก็ให้สัมภาษณ์นะครับพวกเราสองคนเนี่ยก็เข้าไปนั่งฟังเขาบอกว่าเขาเอาประสบการณ์นะครับเขาเอาบรรยากาศใน เอ็น บี เอ Finals เนี่ยมาบอกลูกทีมนะครับบอกว่าทุกคนเนี่ยสนุกไปกับบรรยากาศ enjoy กับเกมให้มากที่สุด แล้วก็เล่นเกมของตัวเองต่อไปครับไม่ต้องไปสนใจใดๆทั้งสิ้น และเพื่อนๆลองดูครับ Boston Celtics เนี่ยสมกับเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านดีที่สุดใน Playoff ปีนี้จริงๆนะครับรวมเกมวันนี้ด้วยเนี่ยพวกเขาชนะ แปด แพ้แค่ สองเท่านั้นนะครับทั้งๆที่ในเกมวันนี้เนี่ยเจสันเททัมผลงานไม่ดีเลยนะครับการยิงทั้งหมดเนี่ยมีแค่ สิบสอง แต้ม โดยการยิง field goal อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง แต่เพื่อนๆลองดูครับ นี่คือสิ่งที่อีเมอูโดกาเนี่ยเขาบอกมาโดยตลอดนะครับทั้งฤดูกาลว่าเขาต้องการพัฒนาการเล่นของเจสันเททัมครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างจังหวะให้กับเพื่อนร่วมทีมการเล่นเกมรับต่างๆ และดูครับวันนี้จัดไป สิบสาม assist การทำ สิบสาม assist เนี่ยถือว่าเป็น assist ที่มากที่สุดในชีวิตการเล่นของเจสันเททัมเลยนะครับในการแข่งขันเพลย์ออฟและผู้เล่นที่ควรจะต้องยกย่องชื่นชมให้เครดิตมากที่สุดในเกมวันนี้นะครับเป็นใครอื่นไปไม่ได้นั่นคืออัลฮอร์ฟอร์ดครับโอ้โหวันนี้เนี่ยเหมือนกลายร่างอีกครั้งหนึ่งนะครับเหมือนตอนในเกมที่เขาเจอกับทั้ง Milwaukee Bucks เหมือนเจอกับ Brooklyn Nets เลยนะครับการยิง สาม คะแนนวันนี้เนี่ยกดไปถึง หก ลูกนะครับยิงแข่งกับสเตฟเฟนเคอรีเลยเพื่อนๆลองคิดดูเอาเองก็แล้วกัน การยิง สาม คะแนนลงไปถึง หก ลูกในวันนี้เนี่ยด้วยการที่เข้า เอ็น บี เอ Finals ครั้งแรกนะครับของตัวอัลฮอร์ฟอร์ดก็เลยทำให้เขากลายเป็นนักกีฬาที่ลงสนามทำการแข่งขันใน เอ็น บี เอ Finals ครั้งแรก แล้วมีการยิง สาม คะแนนลงมากที่สุดในเกมนะครับที่หกลูก ไม่เคยมีนักกีฬาคนไหนครับเปิดตัวในการแข่งขัน เอ็น บี เอ Finals และยิง สาม คะแนนลงมากเท่าอัลฮอร์ฟอร์ดแม้กระทั่งสเตฟเฟนเคอรีในเกมแรกในการแข่งขัน เอ็น บี เอ Finals ก็ตาม และเมื่อเจสันเททัมไม่ร้อนแรงครับไม่เป็นไรคู่หูของเขาอย่างเจเรนบราวน์บอกเดี๋ยวจัดให้ แล้ววันนี้เจเรนบราวน์เนี่ยก็ถือว่าค่อยๆเดินเกมไปเรื่อยๆนะครับตอนแรกๆเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยร้อนแรงเท่าที่ควร แต่เราก็ค่อยๆเห็นนะครับการยิงระยะกลางการลุยเข้าไปวางปากห่วงอะไรแล้ว แต่มีการยัดห่วงหนักๆสวยงามโชว์พวกเราด้วยนะครับและที่สำคัญช่วง quarter สุดท้ายเนี่ยโอ้โหทั้งอัลฮอร์ฟอร์ดนะครับทั้งตัวของเจเรนบราวน์เองและที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งนั่นก็คือเดริกไวท์เดริกไวท์เนี่ยโอ้โหวันนี้นี่ก็มาดีมากๆเลยนะครับก่อนเกมการแข่งขันที่แอดมินทำ prediction ให้ทุกคนฟังการคาดการณ์ของเกมการแข่งขันเนี่ยก็ให้ตัวของเดริกไวท์เนี่ยเป็นปัจจัย X อีกหนึ่งคนนะครับของ Boston Celtics และวันนี้เขาก็แสดงให้เห็นครับว่าการยิงก็ดีการข้ามก็ดีการสร้างจังหวะให้กับเพื่อนครับทุกอย่างวันนี้เนี่ยถือว่าข่มจอร์แดนพูลนะครับที่ถือว่าเป็นสำรองทีเด็ดของฝั่ง Golden State Warrior มันก็เลยทำให้วันนี้เนี่ยทัพสำรองของ Boston Celtics เนี่ยค่อนข้างดี ไม่ว่าจะเป็นอย่างเพตัน พริชเชิร์ดวันนี้ก็ยิง สาม คะแนน สร้างความปวดใจให้กับแฟนๆในสนามเหลือเกินนะครับไม่ต่างกับมาคัส สมาร์ทที่วันนี้เนี่ยก็กวดไล่สเตฟเฟนเคอรีทั้งเกมเลยนะครับแม้ว่าในช่วงควอเตอร์แรกเนี่ยเขาจะเจอความแม่นของสเตฟเฟนเคอรีเล่นงานก็ตาม แต่ตัวของมาคัส สมาร์ทในฐานะเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีเนี่ยก็ยังคงทำหน้าที่ของตัวเองนะครับก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยตัวของอีเมอูโดกาเขาก็บอกนะครับว่าอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าของมาคัส สมาร์ทเนี่ยดีขึ้นมากเลย ความบวมอะไรอาการบวมต่างๆเนี่ยคือยุบอย่างเห็นได้ชัด ก็เลยทำให้เกมการแข่งขันในวันนี้เนี่ยเขาก็สามารถวิ่งไล่กวดสเตฟเฟนเคอรีได้ทั้งเกมเช่นเดียวกันแต่เพื่อนๆลองดูท้ายเกมเนี่ยมีการยิง สาม คะแนนมุมข้างนะครับเรียกว่ายิงซะแฟนๆ Golden State Warriors ในสนามเนี่ยท้อไปเลยนะครับตรงข้ามกับแฟนๆของ Boston Celtics ที่เฮแบบดังลั่นไปหมดเลย พวกเราสองคนนั่งอยู่ในพื้นที่สื่อเนี่ยโอ้โหแฟนๆของ Boston Celtics เนี่ยเสียงเชียร์กระหึ่มจริงๆนะครับไม่น่าเชื่อเลยว่าวันนี้เนี่ยจะมีแฟนของ Boston Celtics เข้ามาเยอะอย่างที่แอดมินตูนพูดเป๊ะเลยครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชมเกมกันถ่ายทอดสดอยู่เนี่ยนะครับจะเห็นเลยว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ย Celtics run สิบเจ็ดต่อศูนย์เลยนะครับได้ทั้งเจเรนบราวน์อัลฮอร์เฟิร์ดแล้วก็เดริกไวท์เนี่ยนะครับเหมือนกับแบบหมัดชุดๆหมัดหนึ่ง สองมีหมัดฮุก Golden State Warriors จบเลยครับโอ้โหไม่มีทางเลยที่จะไล่ทันทำให้ Boston Celtics ในเกมวันนี้เนี่ยกลายเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ของ N B A Finals เลยนะครับที่พอเข้าสู่ควอเตอร์ที่สี่เนี่ยพวกเขาตกเป็นรอง สอง หลักนะครับนั่นคือ สิบสอง แต้ม แต่พอจบเกมแล้วเนี่ยพวกเขากลับมาชนะ สอง หลักเช่นเดียวกันนะครับนั่นคือชนะ สิบสอง แต้ม ใครจะเชื่อครับว่า Boston Celtics จะบุกมาอัด Golden State Warriors ได้ขนาดนี้ ทั้งทั้งที่จบควอเตอร์ที่สามเนี่ยนะครับโอกาสคว้าชัยชนะเนี่ยตามสถิติตัวเลขที่เขาสื่อออกมาเนี่ยคือแค่ สี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับเพราะว่าตาม สิบสอง แต้ม แต่พอจบเกมกลายเป็นฝ่ายชนะ นี่คือความยอดเยี่ยมเหลือเกิน บัดนี้ครับงานของ Boston Celtics ในการบุกมาปล้นชัยชนะในบ้านของ Golden State Warriors ถือว่าทำสำเร็จแล้วนะครับ ตอนนี้บุกขึ้นนำเป็น หนึ่งต่อศูนย์ และเกมหน้าพวกเขาจะขึ้นนำ สองศูนย์ ได้หรือเปล่า หรือจะโดน Golden State Warriors ตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนะครับ จบเกมนี้เนี่ยพัก สอง วัน เกม สอง จะเป็นเช้าวันจันทร์นะครับ ช่วง เจ็ดโมงเช้าตามเวลาของบ้านเรา เพื่อนๆสามารถรับชมได้ที่ True Vision นะครับทุกเกมจนจบ N B A Finals เลยครับ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะสำหรับเกมวันนี้ค่ะ Boston Celtics ก็สามารถมาปล้นชัยชนะได้ที่บ้านของ Golden State Warriors ได้
อืมไม่น่าเชื่อเลย
ตอนแรกเนี่ยค่ะในช่วง quarter ที่สามมาตูนก็เชื่อว่าแฟนๆ Golden State Warriors ก็คิดว่าเกมนี้แหละเกมแรกเป็นของเราแล้วค่ะ
จริง อืม
แต่แล้วเนี่ยก็ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรบ้างคะแฟนๆ Boston Celtics คิดว่าอย่างไรบ้างคะแล้วแฟนๆ Golden State Warriors ค่ะมั่นใจไหมคะว่าเกมหน้าเนี่ยจะสามารถเอาคืนได้คอมเมนต์มาคุยกับเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์นะคะอยากจะอ่านคอมเมนต์ของทุกคนจริงๆเลยค่ะ และท้ายสุดนี้ค่ะไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆนะคะ รายงานจากสนามเกม หนึ่ง ถึงเกม สี่ เอ็น บี เอ Finals ค่ะ ต้องขอขอบคุณ True Vision นะคะที่ให้พวกเราเนี่ยได้มีโอกาสมาทำคอนเทนต์ดีๆ ให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมแบบนี้ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ ขอจบการรายงานสดจาก Chase Center แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ